เขาเห็นอันนี้เขาเต้นยังผิด
อันนั้นยามฤดูฤดูมันตกมัน
ว่าว่า ครับครับเนี่ยฤดูแล้วครับผมมันจะ
มันมัน มันจักมือจังสิเศร้าหรือ
ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
ครับ
สามเดือนนี่เขาได้แต่เจ้าของผู้อื่น
เขาว่าได้เลยเจ้าของเขาว่าได้
เอาละย่ามให้อาหารดิ
ไอ้โยนโยนโยนไปเลย
โยน โอ้
ครับผม
เคยพ่อแบบขอนซ้ำนั่นเอาบ่อยู่มีบ่
โอ้ไอ้มันเฮ็ดต้องเฮ็ดหมองผูบักอย่างดีเลยสู่บักอย่างไงเลยเด้อ
โอ้
ครับผม
อันนั้นแค่สำรองซื่อๆบ่น่ะ
ครับ สำรองใส่สู่สู่บักอย่างไงเลยก็เตรียมตัวไว้นะ
โอ้
ฮู้ว่าเดือนใดสิตกมันเขาก็
ล็อกเลย
ล็อกไว้เลย ครับผมขันบ่ ตกมันก็มารับแขกได้ก็พ่อเพิ่นก็มาลอดท้องตัวนี้เลยนี่ พากันมาลอดท้องกันนั่นเด้นี่ถาม
โอ้
ถามก็พี่ไอ้เพื่อนเติ้งอะเนาะลอดท้องตัวนี้เนาะบางช่วงก็นะมันตัวใหญ่นะครับ ครับครับ นี่ครับคนมาเยอะแยะเลยครับวันนี้ มา ชมความน่ารักของน้องทองเพชรนะครับนี่ นี่ครับ นี่ทองเพชรก็นอนรอแล้วครับ มีกล้วยครับมีมีกล้วยมีกล้วยฟรีนะครับป้อนอาหารช้างนะครับมีกล้วยเอาเอากล้วยมาป้อนเลยกล้วยฟรีกล้วยฟรีว่า
แล้วเจ้ายังไม่ได้ลาดถนนบ้านนี้บ้านเจ้าคือลาดถนนดีแหละ
ว่า
บ้านคอยคือขี่ไล่แต่เจ้าไปเดียวว่าหัน
โอ้ย นี่ครับผม เอฟ ซี มาแต่ไหนเยอะแยะเลยนี่
ตัวนี้เป็นไร
นะครับ ตัวนี้ก็มันมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันแต่โยกอย่างนี้แหละชีวิตประจำวันเขาอย่างนี้แหละ
กำลังเล่นอยู่
ครับกำลังโยก
ตัวนี้ไม่ได้เป็นไรไง
ครับตัวนี้ก็เป็นแม่ของตัวนี้ เป็นแม่นี่เพิ่งงานมันเกิดวันที่ เอ่อ เก้ากันยาที่ผ่านมาเมื่อกี้ อืม อันนั้นตัวใหญ่เป็นพ่อพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์ตัวนั้นตัวใหญ่มาก ครับตัวใหญ่ประมาณสี่ตัน
ตัวนั้นเป็นพ่อพันธุ์
ครับเป็นพ่อพันธุ์
แล้วตัวฝั่งนู้นของเขา
ตัวฝั่งนู้นเป็นลูกของลูกของตัวนี้เป็นของเขาเป็นของเอ่อลุงคุณลุง
อันนี้เป็นอะไรมันเต้น
มันจะเต้นอย่างนี้แหละ
แต่ถ้านั้นตกมันใช่ไหม
ใช่แล้วตัวนั้นตกมัน
แต่ถ้าอันนี้เต้น
ตัวนี้เต้น
ตัวตัวนั้นเป็นของของลุง
ครับของลุงเป็นลูกของตัวนี้แหละ
เป็นลูกของตัวนี้
ใช่แล้ว
แล้วแม่มันอ่ะ
แม่เขาเสียแล้ว <laughs> แม่เขาป่วย เนอะ
แม่
เอาใกล้ๆเลยครับถ่ายใกล้เลยโอ้ยไปให้กอดเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกอด
กอดเลยใช่ไหม
กอดเลยตาตาเอาให้กอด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 ดิ กอดดิ กอดดิดิเออกอด สวยๆเออ เอองั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละโอ้โหตัวทองเพชรรับแขกนะครับกอดไว้ตา เออ เอากล้วยป้อนเลยครับป้อนเลยครับ สวัสดีครับก่อน เออ
นี่เอากล้วยเนี่ย กล้วยนี่
ป้อนป้อนกล้วยได้ครับป้อนกล้วยได้เลยครับ มีโชคมีลาภ
หิวแล้ว หิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอาเอาไหมเอา
เอาป้อนเลยป้อนเลยป้อนเลยครับป้อนเอากล้วยมาป้อนฟรีเลยงานนี้แจกฟรี แจกกล้วยนะครับ อย่างอื่นไม่แจกนะครับงานนี้แจกแต่กล้วย
เอามาเที่ยวนี้ไม่แจกอะไรเหรอคะ
อุ้ยถ้าแจกเลยครับอุ้ยหมดนี่จะมูจะมีอะไรแจกให้ <laughs> แจกคนเดียวก็ไม่ไหวต้องแจกทุกคนนี่อุ้ยคนตั้งยี่สิบกว่าท่าน
ใจน้ำใจใจน้ำใจ
มาเที่ยวนี้อุตส่าห์
ยี่สิบกว่าคนโอ้วันนี้ไม่ได้แจกนะครับวันนี้นะครับคนเยอะเกินไปนะครับ
แจกวันนี้เจ๊งไม่รับงาน
<laughs> ถ้าแจกคนเดียวล่ะโอ้โหคงไม่ได้นะครับต้องแจกทุกคนวันนี้
ต่อไปวันหลังอย่ามาเยอะมาคนเดียวแล้วก็มาทีละคน
ครับมาประมาณสองสามคนนะครับ
มาทีละคนแต่อยู่ข้างหลัง
เอาคนอื่นกลับไปก่อนเดี๋ยวเรารออยู่รถคันหลังจะรออยู่สองสามคน
ไม่ใช่เราแอบไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยมาทีละคน
เออมาทีละคัน
นี่ครับมาดูช้างนะครับวันนี้ครับโอ้โห
บวยอันนี้มันเต้นแต่อันนั้นมันตกมัน จริงอันนี้มันเต้น
อยู่บ้านสวยกว่านี่
อันนี้
แต่ยังไม่ได้ซัก
ตัวเมียหรือตัวผู้
ครับตัวเมียครับตัวแม่ของเขาเนี่ยแหละ
โอ้ตัวเมียแต่ก็ตกมัน
ครับ
ไม่ได้ตกมันเขาเต้น
ครับ
ถ้าอันนู้นน่ะตกมันตัวไหนตกมัน
อ๋อ
นู่นนู่นนู่นตัวนู้นตกมัน
ตัวผู้ที่เขาล่ามสองสองขาน่ะ
ตัวตัวใหญ่นู่นครับตัวใหญ่นู่น
อืม แล้วเขาล่ามกับอะไรตกมันอย่างนั้น
ครับผม ล่ามกับที่ล่ามอย่างดีแล้วครับ
ล่ามกับ
โซ่ใหญ่โซ่ใหญ่โซ่โซ่ล่ามที่
เริ่มสงสาร
ครับพืชพืช
มันดูโซ่
อาเจียงพืช
แล้วตัวนี้เขารำแบบนี้
โซ่เจ้าอยู่
ทำไมต้องรำ
ฝั่งนู้นน่ะ
ก็เป็นความเอ่อ ปกติความชินใช่ใช่ใช่ความชิน
ความจริงของเขา
ครับผม
สวยไปข้างหน้าเนาะ
นางงามเลย
นางงามโชว์
โชว์ความงาม
ตอนแรกว่างานบวชเพื่อนเติ้งว่าจะเอาช้างที่นี่เราไปช่วยพอดีเขาไม่เอาช้างเราเสียดายนะ ว่าจะเอาเชือกตัวนี้เราไปช่วยตัวใหญ่นี่แหละแต่ก่อนนะ ที่งานบวชเติ้งอะที่ผ่านมานะหลายปีแล้วว่า แม่จะนอนนี่บ่แม่ จะนอนนี่สักคืนบ่
ไอ้ยังเกาะแกอันนั้นเกาะไว้ใช่ไหมอันนั้นหัวไม่อะไรข้างบน อันนั้นในบนไม่เกาะ อันนั้นไม่เกาะเลย
อืมจะโชว์หน่อยโชว์แล้ว ทองเพชรนี่ เขาจะไปดูช้างเชือกใหญ่นะไม่เคยเห็นนี่ เอาโชว์หน่อยทองเพชรเอาโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโชว์แม่แม่ เอฟ ซี ดูหน่อยลูกยกสูง เอายกหนึ่ง หนึ่งสอง เอาโชว์หน่อยลูก โอ้ อันนี้ลูกชายน้องต้านะครับรับ แม่แม่ เอฟ ซี กันนะครับ น้ำอยู่นั่นเด้อน้ำอยู่นั่นครับผม น้ำดื่มอยู่ฝั่งนู้นครับ เยอะเยอะคนเยอะวันนี้
อันนี้สอนตั้งแต่เด็กเลยบ่
ครับผมแยกมาก็ฝึกเลย
รถให้แม่ซื้อช้างมาอยู่ที่นี่เขาแจกจีนาเป็นหลอกหลอก
เอาหญ้าให้ปลูกได้นะครับหญ้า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 เหลือนะครับหญ้าพันหญ้าปลูกนะครับ
เออเติงเอาไปไปปลูกไว้
เหลือเป็นมัดเป็นมัดเลยครับ ใครอยากไปปลูกให้ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ครับ เอาเอามาเลยมาเลยมาเลยน้องมาเลย
กวักสาวเลยกวักสาวกวักสาว
บวกเสา
กวักสาวกวักสาว สาวสวย
เอาวันนี้ใครจะ ใครจะมีพิเศษเอา เอาฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ฝั่งขวาหน่อย ฝั่งเลย ฝั่งกอดให้กอดเลยกอดเลย
เราเขาไม่กลัวดอก
เอากระตาตา ให้ยกมือหน่อยยกมือ
เขาอยู่อย่างนั้นแหละ
เอาไปฝั่งนู้นก็ได้กันฝั่งนู้น จะเปื้อนจะเปื้อน ครับครับครับ จับเลยจับเลย
ในคนไทย
ก็อยากกอดเอากลัว
ขนาดตัวตัวเล็กขนาดนี้นะถ้าตัวไปยืนตัวใหญ่ต้องได้เที่ยวเตกเลยเลย
<laughs> กลัว
เอาเอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยถ่ายรูปถ่ายรูปไปเลยเอาเอานี่ยืนเฉยๆเอานั่งนั่งลงนั่งลง
เข้าไปถ่ายรูปโยแล้วก็ถ่ายรูปให้ อ่าเอา ดูภาพหน่อย เอากวักเฉยๆกวักเฉยๆ
นั่งลงเอา
เออ
อ่านอนถ่ายรูปเอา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 เลยเอานั่งเลยเอา
เออเอาโยดูทางหน้าดูภาพเลยโยดูเอารูปออก โยเอาหน้าถ่ายรูปหน่อย
เอานี่ กล้ากลัวครับ เอาเอาเอาถ่ายเลยครับ
กลัว
โอ้ไม่ได้ถ่ายแล้วงานนี้
เดี๋ยวไปเลยหน้าตวง
ทองเพชร
วันนี้จะได้ถ่ายสักทีไหม
เอายืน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 ถ่ายดีกว่าเอาเอา อยู่ขึ้นดีดิเอาสวยๆหน่อยสวยๆรอๆหน่อยเร็วเอาเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยไปนั่งเลยครับนั่งเลยนะ
เขาก็นอนเหมือนกันเขาอยากถ่ายคนสวยมันคนสวยมันอยู่นิ่งสักที
นั่งเลย ไม่ยอมนั่งอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ช้างน้อยชื่ออะไร
เอาเข้าไปใกล้ๆเลยครับ
ถามเขาสิ
สร้างน้อยสุญญังสร้างน้อยสุญญัง
ซื้อหยังเขานี่
พายทองเพชรพายทองเพชรนะครับ
ขายต้องเพชร
พายทองเพชร
ครับ ผู้ชายผู้ชายเอาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
จับมือ
ครับผมถ่ายรูปจับมือถ่ายรูปนะครับ
จับไม้อีก
เฮ้ยเขาเขินหรือเปล่าเขาเป็นผู้ชายนะมึง
สงสัยจะทำรู้ด้วย จับมือสาว
เขินเขิน
เขาเขินกับ
นี่ครับ
จับไม้จับไม้จับไม้
สาว
จับมือไม้
เอฟ ซีมาเยอะแยะเลยนะครับวันนี้มาเยี่ยมบ้านน้องทองเพชรนะครับ
ไปดูดูทำเอียง
ก็รู้จักนะครับผมเป็นเพื่อนกันเลยครับก็เลยพา เออ ญาตินะครับญาติ มาเที่ยวนะครับ อือหือเก่งเก่งเก่ง
ไปทำไม โอ้ย เขาดูนั่นเขาเขินแล้วขนาดควานเนี่ยเอาไม่อยู่เลยมันดันควานเนี่ย
เขินเขิน ทั้งควานทั้งช้างเขิน พ่อก็เคยมาเนาะพ่อก็เคยมา
หมา
มามา
ตาก็ได้ไทยกับ
นี่แหละถ่ายถ่ายถ่ายกับเจ้าเงินเจ้าเงินเจ้าเงิน
ใช่ตัวใหญ่ เออตัวใหญ่
ฝั่งฝั่งนั้นฝั่งนั้นครับฝั่งนั้นเป็นอะไรเป็นที่เลี้ยงช้างกัน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ครับ มีแต่ช้างแถวนี้มีแต่ช้างหมดทุกเชือกทุกตัว
คือเอากล้วยมาเลี้ยงเนี่ย
มีเลี้ยงควายไหม
มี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 
มาเอาช้างเลี้ยงควายได้ไหม เอาช้างเลี้ยงควาย
เที่ยวเที่ยวเที่ยวนี้ไม่ให้รอดเที่ยวนี้ <laughs> ปีใหม่ปีใหม่ <laughs> ว่าจะรอดเจ้าเงินนะครับรอดท้องช้างเจ้าเงินนี่ปีนี้คงไม่ได้รอดนะครับ
เที่ยวนี้มาเยอะด้วยนะ
มาอย่างเยอะเลย
นี่ถ้ารอดจะเป็นรถไฟเป็นขบวนเลยนะ
โอ้เป็นขบวนเลยแหละ
รอดไถตกมันอยู่มึงไปรอดวะ
มันสิรอดบ่ล่ะ รอดรอดแต่ไม่รอด
<laughs> เราจะไม่รอดเราจะไม่รอด
ควานนะจะบ่รอดก่อนเฮานะ
ควานจะไม่รอด ควานยังลำบากอยู่เลยครับช่วงนี้นี่ เขาไม่ค่อยได้ไหม
มันจะทำยังไงอ่ะมันจะ
มันจะวิ่งไล่นะมันจะวิ่งไล่เข้าใกล้ไม่ค่อยได้
แต่ถ้าเรายิ่งแต่ไปใกล้เขาเขายิ่งแต่โมโห
ครับครับยิ่ง ยิ่งแต่โมโหช่วงนี้
เราก็ปล่อยให้เขา
ครับปล่อยให้เขา
อย่างนั้นเลย
ตกมันเสร็จก่อน ถ้าตกมันเสร็จเขาก็จะอารมณ์ดี ครับผม สนใจแต่เจ้าเงินนะครับเจ้าเงินช้างตัวใหญ่นะครับ
อาบก็ร้อนเขาก็อาบไงแล้วก็เล่น ก็นี่เขาฉีดน้ำนี่
มีมีมีสถานที่ฉีดน้ำให้นะครับแล้วก็ทำความสะอาด
อันนี้เขาก็นอนเล่น
ครับจะนอน
ของเขา
ครับผมเราก็ทำความสะอาด
อาบเสร็จเขาก็สวยดำปีพอเขามาเล่นดินอีกเขาก็
ใช่แล้วครับ
ขาวจุนพูน
เปื้อน
ร้อนเลย
เจียงเจียง
เออ อาเจียงอาเจียง
นี่พูดสวยได้นะครับนี่
อาเจียงชอย
เออสวย
เขาจะลุกหรือเปล่า
บอกเลย
เออ
คันแล้วเนาะเขาคัน
คันคันไม่ค่อยได้เล่นอย่างนี้นะไม่ค่อยมีเวลาให้เล่น
ไม่ใช่เขาแสดงนะเขาคันเข้าใจไหม
ครับก็คันครับผม
เขาอยากถูอยากอะไร
ไม่คัน ตามภาษาเด็กๆเลยครับเขาจะเล่นแบบเด็กๆครับผมเป็นช้างเด็กแล้วก็จะ นิสัยก็เด็กๆนี่ครับ วันนี้เยอะแยะเลยนะครับวันนี้โอ้ มาเต็มบ้านเลยวันนี้ จนจน ตกใจ
อันอันนี้มันเกิดมันเกิด เขานี่บอก
เอาอ๋อมันเกิดแม่ทับทิมที่ผ่านมาที่ เก้ากันยาที่ผ่านมานะ
จัดงานนี่บอก
จัดงานจัดงานจัดงานใหญ่เลย ช้างเชิญช้างมา ร่วมรับประทานโต๊ะจีนแล้วก็ อันนี้ช้างเชิญช้างมาห้าสิบเชือกนะครับ นี่ งานเกิดเจ้าทองเพชรในวันที่สิบเจ็ดสิงหาที่ผ่านมา
เหรอ
ครับ
ห้าสิบเชือกเลย
ห้าสิบเชือก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
จัดนี่แหละเต็มนี่เลย
ห้าสิบเชือกไปยืนอยู่ตรงนั้น
ก็ยืนแถวนี้แหละแบ่งๆกันยืน
จัดโต๊ะจีนเลยกล้วย
โต๊ะ ครับเป็นกล้วยเป็นอ้อยนะครับ
โอ้
เล่นตามภาษาเด็กๆกันเลย <laughs> มีมีไก่ด้วยเด้อไก่เก่งก็มีฝั่งนู้นไก่เก่ง
อันนี้อันนี้ฟังไปจักเม็ดนี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไก่เก่ง
ให้ผมไปสักตัวเลยครับ
สาวนี่
โอ้ไม่ไม่ไม่มีแบ่งนะครับไม่มีแบ่ง
มีแต่ขาย
มีแต่จะโอ้ไม่ขายไม่มีวันนี้เอาไว้เล่นนะครับ
ให้ฟรีบ่ ก็บอกขายก็ไม่ฮะขายก็ไม่อะไรก็อะไรก็ไม่ดี อืม ขอก็ไม่ได้นะ
ขอก็ไม่ให้ขายก็ไม่ได้
ขายก็ไม่ได้นะครับ
ให้ฟรี
งานขโมยครับ
ขโมยเอา
เหลือเหลือ